Six Duck Presents Double X ตอน Don't Fall การได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนหรือคนรู้ใจ เป็นอะไรที่หลายๆ คนคงทำกันอยู่บ่อยๆ แต่จะเป็นอย่างไร หากทริปนั้นต้องเจอกับเรื่องที่สยดสยองจะทำอย่างไรระหว่างหนีไปให้ไกลกับยอมรับในโชคชะตา ร่วมกันหาคำตอบกับหนังสั้นตอนที่สามที่จะทำให้คุณลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวเริ่มต้นที่หน้าผาแห่งหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวสี่คนที่กำลังปีนหน้าผาขึ้นไป เป็นชายสองหญิงสอง คือพอและเจ กับผู้หญิงผมดำและเกตน้องสาวของพอ หลังจากถึงชะง่อนผา ทุกคนต่างตกตะลึงในความยิ่งใหญ่งดงาม ขณะเดียวกัน สาวผมดำได้แกล้งเกตจนเกตเกิดงอนขึ้นมา และเธอได้เดินมาพักที่ใต้โขดหิน ปล่อยให้พอกับเจ ยืนถ่ายรูปสนุกสนานกันไป สาวผมดำจึงเดินมาคุยกับเกตที่ตอนนี้สีหน้าไม่ค่อยดีนัก ก่อนที่เธอจะบอกว่ายังปรับตัวไม่ค่อยได้ จากนั้นสาวผมดำได้แกล้งทำว่ามีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลัง ทำเอาเกตสะดุ้งอีกครั้ง จนทั้งหมดได้เห็นรูปวาดโบราณที่อยู่ด้านหลังตรงที่เกตยืนอยู่ โดยเจบอกว่ารูปวาดนี้อาจจะมีมาก่อนชนเผ่าอินเดียแดงซะอีก ก่อนที่เจจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ภาพได้ตัดมาในตอนดึก ทุกคนนั่งพักกันอยู่ที่รถแคมป์ เกตได้ถามพอว่ารู้จักที่นี่ได้ยังไง แต่พอไม่ยอมตอบ ภายหลังก่อนจะยอมรับว่าที่นี่เป็นสถานที่ต้องห้าม พอได้ฟังเกตไม่พอใจที่พอได้พาทุกคนเข้ามาในสถานที่น่ากลัวแบบนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก่อนที่สาวผมดำจะพูดว่าบางทีที่นี่อาจจะถูกต้องคำสาป จากนั้นพอได้เดินไปฉี่และแกล้งบอกเกตว่าจะขอเดินไปสำรวจรอบๆก่อนที่จะหายไปในซอกหิน เกตที่เป็นห่วงพี่ชายเลยลุกมาดูจึงรู้ว่าพอแค่แกล้งอำเธอเล่นเท่านั้น เกตก็รู้สึกไม่ค่อยดี และที่มือของเธอก็มีบาดแผล เธอจึงกินยาแก้ปวดและขอตัวเข้าไปนอน และทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไป และภาพได้ตัดมาทำให้เห็นเหมือนกับว่ากำลังมีสายตาอะไรบางอย่างจ้องมองไปที่พักของทุกคน ก่อนที่ภาพจะตัดมาอยู่ตรงที่พื้นทรายด้านล่าง และปรากฏร่างของเกตลุกขึ้นมาพร้อมกับสงสัยว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และที่นี่คือที่ไหน แผลในมือของเธอเริ่มขยายไปลวดลายมากขึ้น และเธอได้เห็นอะไรบางอย่างที่กำลังขยับเขยื้อนไปมา มันเป็นตัวประหลาดที่พุ่งทะยานเข้ามาหาเธอ และภาพก็ตัดมืดไป ภาพตัดมาที่เจ เขารู้สึกปวดฉี่จึงเดินออกมาจากที่พัก และได้เห็นเกตที่นั่งท่าทางผิดปกติไป ก่อนที่เธอจะบอกกับเจว่าเราไม่ควรมาที่นี่และได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดแบบตัวที่เธอเห็นก่อนหน้านี้เจที่เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งมาที่รถแคมป์และจะสตาร์ทรถออกไปทุกคนก็ต่างงุนงงเจบอกเพียงว่ารีบไปจากที่นี่และทุกคนก็ได้เห็นร่างของเกตที่ยืนอยู่หลังรถเมื่อพอเห็นน้องมีแผลจึงรีบเปิดประตูรถลงไปดูก่อนที่สาวผมดำกับเจจะหยุดรถเพื่อมาดูพอแต่แล้วภาพที่ทุกคนเห็นก็คือร่างของพอลอยกระแทกกระจกเข้ามาในรถแล้วก็นอนตายคาที่ก่อนที่เกตในเวอร์ชั่นสัตว์ประหลาดจะปีนขึ้นไปบนรถเจกับสาวผมดำจึงได้ก้มลงหยิบกุญแจแต่เกตก็โผล่หน้ามาจะเอ๋และยืนค่อมศพของพอเอาไว้ ทั้งคู่ได้เปิดประตูและจะหนีตายออกมาจากรถแต่เดชะบุญประตูกลับล็อกจากด้านนอกทำให้เปิดไม่ออกและเกตร่างโหดก็มายืนอยู่ข้างหลังของเจเจที่เหมือนจะรู้ชะตากรรมก็ได้แค่พูดว่าเย็ดเปียก ก่อนที่สาวผมดำจะออกตัววิ่งไปอย่างไวเพื่อหนีตายส่วนเจก็ถูกกระชากลงมาบนพื้นรถก่อนจะถูกจ้วงแทงอย่างหนักสาวผมดำที่เห็นเลือดสาดกระเซ็นไปทางรถก็รีบวิ่งไปแบบไม่คิดชีวิตแต่เหมือนคนดวงจะซวยเธอได้พลัดตกเขาและขาหักก่อนที่เกตร่างโหดเหมือนจะรู้ว่าสาวผมดำได้ตกเขาก็รีบผละออกมาจากเจเพื่อมาหาเพื่อนรักอีกคนและสาวผมดำที่นั่งร้องไห้อยู่เมื่อเห็นเกตร่างโหดเธอก็พยายามจะเรียกชื่อแต่เหมือนส่องไฟขึ้นฟ้าเกตร่างโหดค่อยๆคืบคลานเข้ามาก่อนจะกระโดดพุ่งงับสาวผมดำและหนังก็ได้จบลงไป เอาเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Double X ตอน Don't Fall ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วนะครับจากทั้งหมดสี่ตอนของหนังเรื่องนี้ตอนที่หนึ่งถึงสองหาดูได้ในช่องนะครับผมทำลงไว้แล้วส่วนตอนนี้ตัวหนังทำออกมาได้ดีทั้งในเรื่องของบรรยากาศและการเล่าเรื่องคือถ้าทำเป็นภาพยนตร์เรื่องยาวก็ถือว่าน่าติดตามเลยล่ะครับแต่พอถูกบีบมาเป็นหนังสั้นเลยทำให้มันมีบางอย่างที่ต้องยอมรับตรงๆว่าขัดใจและดูไม่ make sense เลยเหมือนกับว่าไม่มีที่มาที่ไปบทจะมาก็มาแต่ถ้าเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกจะทำให้ตัวหนังสมบูรณ์มากกว่านี้แต่แค่นี้ก็ทำให้เราสะดุ้งได้หลายรอบเหมือนกันนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง six Duck ไว้ด้วยนะครับและก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ